ดูนะคะ ตอนนี้หมามีกับพี่เอ็มช่วยกันนับหมดแล้ว เห็นหรือเปล่าเพื่อนๆดีใจไหมคะ
โอ้ โห
โอ้ มาเรามานับกันมาบวกเลขกันนะ มีแบงค์พันกี่อันนับดูสิโยดานับ
หนึ่งสองอันนี้ให้อันนี้ชีอันนี้ชีอันเดียวได้เยอะเลย
สาม 3,000ละแบงค์พัน3,000นะคะ บวกกับอันนี้ปึกละพันมีกี่ปึกนะ หนึ่ง สองสามเท่าไหร่
สี่
สี่ปึกบวกอีก4,000อันนี้ปึกละ500นับ หนึ่ง สอง สาม สามแล้วอะไรคะ สี่บวกอีก2,000อันนี้
สี่
เท่าไหร่เนี่ยปึกละ100 หนึ่งสองสามนี่300บวกกับอีก2 4 6 8อันนี้8 บาท บวกกับอีกนี่100นี่100ใช่ไหม2 4 6 7 8 9 10 100นี่ถุงละ100 2 3 4 5 6 7 8 9 10บวกอีก1,000อันนี้ถุงละ100ใช่ไหมพี่เอ็ม กองละพันเนาะหนึ่ง สอง 3,000โอ้ยดา
ว้า
ยาดามีใจเท่าไหร่เนี่ยมันมีกดได้เท่าไหร่ดูเพื่อนๆดูสิ
ว ไหนไหนดูสิ จะเอ๋โห
โอ้